สวัสดีนะคะพบกันเช่นเคยค่ะ คราวที่แล้วนะคะเราคุยถึงเรื่องชีวิตและก็การทำงานแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงเรื่องที่ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากก็เป็นเรื่องของ การเงิน นะคะ คราวที่แล้วที่พูดถึงเรื่องงานนะคะก็อยากจะชวนเชิญให้เราเนี่ยอ่านหนังสือเล่มนึงเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะคะชื่อหนังสือ Designing Your Life ก็คือการออกแบบชีวิตของเราซึ่งการออกแบบชีวิตเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกแบบการทำงานนะคะซึ่งการออกแบบการทำงานก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนการจัดการกับชีวิต ซึ่งไปพันกับเรื่องของการเงินด้วย นะคะถ้าเราทำงานที่เรามีความสุขนะคะทำงานโดยที่ ได้ผลตอบแทนเป็นเรื่องของการเงินเราจะเห็นว่าการเงินก็พัวพันกับชีวิตในทุกๆเรื่องเลย ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว ทั้งเรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องของการจัดการงานอื่นๆเรื่องของ recreation นะคะการนันทนาการส่วนบุคคล ต่างๆเนี่ยก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องเงินหมดเลย นะคะเพราะฉะนั้นการวางแผนทางการเงินเนี่ยไม่อาจจะแยกจากการตั้งเป้าหมายของชีวิตนะคะก็อยากชวนเชิญให้มาวางแผนทางการเงินให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตเพราะท้ายที่สุดแล้วเราคงอยากจะมีอิสระของชีวิตไหมคะมนุษย์ทุกคนอยากมีอิสระในชีวิตอิสระที่พูดถึงหมายถึงอิสระทางด้านเวลา นะคะถ้าเรามีเงินเราอาจจะมีอิสระทางด้านเวลามีอิสระทางด้านความคิดนะคะ มีอิสระทางด้านfinancial เราอยากได้อะไรเราอยากซื้ออะไรเราก็ซื้อได้ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการกับงานการเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆมนุษย์เราเนี่ย มักจะมีประเด็นปัญหาอยู่อันนึงค่ะ เขาบอกว่า the way we do anything is the way we do everything นะคะ วิถีที่เราทำอะไรอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเป็นวิถีที่เราทำแบบนั้นในทุกๆเรื่อง นะคะอันนี้ที่ว่านี้ก็ยกตัวอย่างก็คือบอกว่า ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนที่ไม่เรียบร้อย ไม่ organize เป็นคนทำอะไรไม่มีระเบียบ ไม่จัดการกับชีวิตเลยคนคนนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ในทุกๆเรื่องทั้งเรื่องของงานทั้งเรื่องของเวลาทั้งเรื่องของการเงิน ดังนั้นเรื่องของการจัดการกับการเงินอาจจะช่วยให้เราได้มาคิดด้วยนะคะว่า ถ้าเราเนี่ยปรับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตแล้ว หลายๆเรื่องเนี่ยก็จะปรับให้สอดคล้อง ให้มีการ organize ให้มีการบริหารจัดการ เราจะได้ไม่เสียดายกับเวลาที่ผ่านไปโดยที่ พออายุมากๆแล้ว โอ้ไม่ได้มีการบริหารจัดการกับชีวิตกับการเงินเลย นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ชวนตั้งเป้าหมายชีวิต แล้วก็ตั้งเป้าหมาย ของการบริหารจัดการกับการเงิน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้อง จำเป็นต้องพึ่ง ตลอดช่วงชีวิตของเรา แล้วก็พันกับทุกเรื่อง เกี่ยวพันกับทุกเรื่องในชีวิต นะคะ ก็อย่างที่ว่าการบริหารจัดการกับการเงินเนี่ยก็มีหลายเรื่องนะคะ จะต้องมีการวางแผน นะคะ มีก่อนอื่นเลยต้องมีการตั้งเป้าหมาย แล้วก็วางแผนทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาว นะคะ ก็ อาจจะต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการเงิน วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ